อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นะ อยู่กับคงอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้มันคุ้นไหม เกมนี้มันแดกตังเราไปสักเกี้ยงยังไงล่ะครับผมทุกท่านนะ วันนี้เราจะกลับมาล้างแค้นมันกันนะครับผม อยากรู้จริงๆว่าจะล้างแค้นมันได้สักแค่ไหนนะ วันไหนนะ วันจันทร์ใช่ไหม น่าจะวันจันทร์นะที่มันเอาเราไปสักเกี้ยงเลยนะ วันนี้คงมาแก้แค้นนะครับ อย่าเอาที่จริงเราไม่ควรแค้นนะควรควรความแค้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาเอาคืนมันนะฮะ โอเคไปกันเลย วันนี้คงจะมาล้างแค้นนะครับผม และเราก็จะเล่นแบบไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ กด bet ห้าบาทไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม ไม่ต้องหมุนอะไรทั้งนั้นนะฮะ เล่นแม่งเลยครับผม ขอไปครับผม ขอไปนะฮะ มามามาดูซิดูซิ bet ห้าบาทจะดีไหม มาเลยมาเลยมาครับมาโอเค ไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไร bet ห้าบาทก็ปล่อยจอยไปก่อนนะผม ยังไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรมากเลย นั่นแหละ อ่า อ่า แต่ถ้าเข้าเข้าเยอะก็จะดีมากฮะ ถ้าเข้าเยอะก็จะดีมากฮะ ถึงแบบจะเออไม่ต้องอะไรมาก แต่ถ้าเข้าก็ดีนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เข้าอีก เข้าอีก ไอ้ไม่ว่ะเออรู้ดีนะว่ามันเข้ายากนะ แต่เราก็จะอันนั้นนะครับผมเฮ้ยโอเคครับผมได้เก้าสิบหกบาท โอเค คิวแถวหนึ่ง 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 ไอ้ไม่เข้าเฮ้ยสองเจ็ด สองเจ็ดหก ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วครับผม ตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้ทุนคืนนะ ก็ ก็ดีนะครับผม ก็ไม่ได้ดูแย่อะไรเลยนะฮ่า โอเคฮ่า คงหมดลมว่ะ คงหมดลมว่ะ ได้มาห้าร้อยเก้าสิบหกบาทได้กำไรนะ แต่คงหมดลมว่ะ ฮ่า โอเค มาครับผม ต่อด้วยเบ็ดสิบบาทไปเลยยาวๆนะมา โลกแม่งกลมสังคมแม่งเหลี่ยมนะครับผมเออ scatter ไปกี่ตัวฮะ โอเคมาครับผม ไหนดูซิจะมีอะไรดีไหม โอเคครับผมมาหน่อยขอดีๆ มาหน่อยครับผมอยากได้ เอ่อ นั่นแหละสวย มาครับมาครับอ่านั่นแหละ นั่นแหละครับสวยงามนะวันนี้โอ้โหตอนแรกอยากจะมาบันเทิงโอ้โห ขออภัยครับทุกท่านนะฮะจู่ๆเออพูดเบาพูดน้อยขออภัยนะแป๊บหนึ่งจริงๆ โอเคมาของงามๆของงามๆมา มาครับผมของงามๆ bet สิบบาทขอทุนคืนก็ยังดี ไม่ก็เอากำไรมาแบบสักหนึ่งหมื่น ไม่ก็เจ็ดร้อยห้าสิบคูณสิบไปเลย มันจะได้เยอะ ถ้าไปคูณสิบก็ตั้งเจ็ดพันห้า ตัวเอแถวสามไม่ได้หรอตัวอะไรก็ได้ที่มันเข้าตังมันจะไม่เข้าเลยหรอตอนนี้ได้มาเจ็ดร้อยสิบสองขาดแค่อีกนิดเดียวจะได้ทุนคืนนั่นแหละที่ต้องการขอเอแถวสามได้ไหมต้องการกำไรยังหนัก เอแถวสามโอ้โหเฉดเลย มาครับผมคงกลับมาอารมณ์ปกติแล้ว คงปล่อยจอยแล้ว <laughs> คงปล่อยจอยแบบปล่อยจอยเลย bet สามสิบไปแม่งเลยครับ คงจะไม่อะไรมาก มาไหนดูซิ ว่ามันจะงามสักเท่าไหร่ นั่นแหละได้มาสี่ร้อยแปดสิบดูสิจะเข้ายาวแค่ไหนขอแบบโอ้โหไม่เข้าหรือว่าโตเคจะมาแถวสามขอแบบอะไรก็ได้ที่มันได้กำไรอย่างหนัก สามพัน ขอสักสามหมื่นไม่ก็ขึ้นห้าพันบวก <laughs> คงคงคงได้วิธีร้องใหม่ละเอ้ยคงได้วิธีพูดใหม่ละแต่คงไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคงจะพยายามทำให้ดีที่สุด <laughs> คงกลัวติดเหลืองชิบหาย <laughs> ตั้งแต่วันจันทร์แล้วหรือเปล่าเออแต่วันจันทร์ละ <laughs> กลัวติดเหลืองชิบหาย มาครับมาครับมาครับเพื่อความบันเทิงนะเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ มาครับมาครับผมอ่า ไหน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 โอเคนั่นแหละนั่นแหละเกลืออยากเกลือเลยเข้าต่อเนื่องขอเออเข้าต่อเนื่องอยู่เข้าต่อเนื่องอยู่ นั่นแหละครับผมตรงกลางดีเลยนั่นแหละนั่นแหละเข้าอีกไหมเคแถวหนึ่งแถวสามมามา มายาวๆโอ้โหไม่ค่อยจะเข้าเลย อะไรครับเนี่ยทำไมได้เกลือกันอย่างนี้ไม่ไหวเลยเก้าร้อยสี่สิบแปดบาทนะ สี่สิบไปเลยครับผมมาเรามาแก้แค้นไม่รู้มาแก้แค้นหรือมาเอาให้มันดูดตังค์อีกรอบนะ มาดูเลยสิ เออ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  โอเคผ่านไปสองรอบแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะตัว เอ แถวสามก็ไม่มานะครับผม อ่า เจ แถวสองก็หายหายไปหมดเลยนะไม่ต้องเข้ากันแล้วครับผมจังหวะนี้นะ โอเคเข้าอยู่แต่ไม่เข้าเรานะยังต่อเนื่องขอแบบยาวๆไปเลยนั่นแหละสวยงามมากขอมาอีกครับผมเคแถวสองแถวหนึ่งเข้ามาเลยข้าวอาคาต้องได้นะดวงของข้าโอเคไม่เป็นไร หัวใจดวงนี้ไม่หลาบดำอยากโดนซ้ำๆมันสะใจตังหมดรัวๆอะไรไง เออไม่เพิ่มไม่อะไรเลยไง เออ โอเคครับผมตอนนี้ก็เกลือไปสิครับผม แล้วไงแล้วใครแคร์ แล้วผมจะยอมไหมล่ะไม่ ขออนุญาตบ้า มาครับผมเบ็ดแปดสิบ ถ้าตอนนี้เกิดอีกรอบนะพรุ่งนี้แก้มือกับเกมนี้มาอีกแม่งรอบ ไหนดูสิจะเยอะแค่ไหนตอนนี้กำลังจะรอให้มันเข้ามา ดูสิว่าจะดีแค่ไหนตัวเอแถวสามไม่เข้าดูสิดูสิว่ามันจะแตกให้เราไหม ขอร้องละสักทีหนึ่งขอแบบเยอะๆขอแบบสักทีให้มันเข้าแตกหมื่นฮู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 ขอทุนคืนก็ยังดีแค่ทุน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 ขอแค่ทุนคืนก็ยังดีขอทุนคืนได้ไหม ขอทุนคืนได้ไหมโอ้ตัวเคตัวเคตัวเคมึงพ่ายไปไหนทำไมไม่แถวหนึ่ง ตัวเอแมนก็ให้แล้ว ดูเหมือนว่าเกมนี้จะไม่ให้เราเลย ได้มาสี่ร้อยแปดสิบตอนนี้เหลือว่าแค่หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า โอเคครับผม ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะคงขอพอรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองก่อนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแก้มือใหม่นะ โอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมได้ได้เวลาแก้แค้นแน่นอนนะคลิปวิดีโอหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้คงด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้คงด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะ
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน